ขอเติมสต็อกให้กับ FC อีกสักหนึ่งเทรลเลอร์ครับผม เอารถกลับบ้านก่อนสงกรานต์แน่นอน ซื้อวันนี้ครับ ได้รถสภาพสวยๆ คัดมาให้ครับผมเริ่มที่คันแรกเลยคันนู้นรีโวครับ แคปพร้อมกับแคลรี่บอยครับ ไม่เอาแคลรี่บอยปุ้ยยกลงให้ครับขยับมาครับนี่รถเล่นน้ำสงกรานต์สีน้ำเงินเชฟโรเลตสภาพสวยพร้อมแม็ก สวยๆครับนิสสันนาวาร่า NP 300คันนี้ค่างวดเบาแน่นอนครับส่ง 5,000 กว่าบาท4ประตูหน้ารีโวดีตัวมิดสีเทาล้อแม็กเท่ๆครับ4ประตูแบบนี้ขับรถสงกรานต์กลับบ้านสบายๆครับ ไปดูด้านบนเลยอันนู้นครับผมรถทำมาหากิน 2.8 ครับแม็ก SSR คันนู้นอยากได้กระทะผ่าเดี๋ยวปุ้ยจัดให้ไม่ต้องร้องขอครับคันล่างเลย 4 ประตูตัวท็อปอีกแล้วคันนี้ครับชุดแต่งสเกิร์ตหน้ามีมาให้ 1 ชุดครับตัวมิดล้อแม็กขอบ 18 แบบนี้เลขไมล์หลักหมื่นค่างวดเบาๆส่งหมื่นกว่าบาทเท่านั้น และดูสีดำตัว Z Edition ตัวเตี้ยคันนี้เดี๋ยวจัดส่งมาให้แม็กใหม่ยางใหม่มาให้ครับ แล้วคันบนครับโคตรเซอร์ไพรส์ครับ ใครจะไปเชื่อครับว่ารถคันนี้ครับ รถ Isuzu D-Max ไม่ใช่นิสสัน Isuzu D-Max Space Cab เลขไมล์70,000 โล เดี๋ยวมาดูครับว่าสภาพสวยแบบไหน เดี๋ยวถ่ายคลิปเจาะให้ทีละคันครับผม